สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แพทค่ะ
บอมครับ
เอ่อพวกเราเป็นเจ้าของฟาร์มเห็ดนะคะ ชื่อฟาร์มเห็ดทานทิพย์ค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
แล้วก็เราก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเพาะเห็ดบ้านบุ่งน้ำเต้าด้วยนะครับ
ค่ะ เราเริ่มทำเห็ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ การเริ่มต้นของเราเนี่ยเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเราไปอยู่ที่ต่างจังหวัดมา แล้วก็พ่อแม่อายุเยอะแล้วด้วย แล้วก็มีลูกค่ะ ก็เลยตั้งใจว่าจะกลับมาหาอะไรทำที่เพชรบูรณ์ พอมามองเกษตรเพชรบูรณ์ก็จะเป็นใบยาสูบ
ปลูกข้าว
กับปลูกข้าว ซึ่งเราตายแน่
ข้าวโพดอย่างเงี้ยเราว่าเราน่าจะไม่ไหว
<laughs> เพราะว่าเราเพราะเราไม่ไหวค่ะ ก็พอดีมีน้องคนนึงแนะนำมาว่าเพาะเห็ดก็ได้ เพาะเห็ดได้เงินดี แต่ว่าเราได้ข้อมูลมาน้อยมากค่ะ เราก็เลยเริ่มต้นจากการที่ เอ่อ เริ่มเพาะโรงเรือนเล็กๆก่อน แล้วก็มีการทำบัญชี เอาตัวเลขเงินเป็นตัวชี้วัดว่าธุรกิจเนี้ยมันสามารถที่จะไปได้จริงๆไหม แล้วก็เราได้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเยอะมากค่ะว่าเพาะเห็ดรายได้ดี ใช้พื้นที่น้อย ใช้น้ำน้อย มีเห็ดให้เก็บทุกวันค่ะ เราก็เลยตัดสินใจเข้ามาในวงการนี้ค่ะ
ก็ฟาร์มของเราก็มีเนื้อที่ก็ประมาณสองไร่ครับ ก็ประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือโรงผลิตก้อน สถานที่ผลิตก้อน ก็จะไว้ทำกิจกรรม ตอนหลังเราได้มีการเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยเพิ่มมา หลังจากทำมาได้ประมาณห้าปี ก็จะใช้ตรงเนี้ยเป็นที่จัดสอนอบรมด้วย ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพาะเห็ดครบวงจรเลย แล้วก็จะมีโรงเรือนนางฟ้าโรงเรือนนางฟ้าเรามีทั้งหมดห้าโรง ห้าโรง แล้วก็โรงเรือนเห็ดขอนสองโรง แล้วก็โรงเห็ดโคนน้อยหนึ่งโรง โรงเห็ดหูหนูหนึ่งโรงครับ ก็คร่าวๆก็โรงเรือนก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็กิจกรรมประจำวันที่ฟาร์มครับ ที่ทำอยู่ประจำก็เช้ามาเนี่ยพวกเราก็จะไปเริ่มไปเก็บเห็ดตอนช่วงเช้า ที่ฟาร์มจะเก็บอยู่สองรอบ คือรอบเช้ากับรอบเย็นครับ แล้วก็พอหลังจากเก็บเห็ดเสร็จเราก็กิจกรรมของเราก็คือ ก็ไปส่งเห็ดให้แม่ค้าหรือว่าแม่ค้ามารับเอง แล้วก็เราก็จะกลับมาทำก้อน ก้อนเชื้อเห็ด ทุกวันก็จะวนประมาณนี้ทำก้อนเห็ด นึ่ง นึ่งก้อนเชื้อเห็ด หยอดเชื้อเห็ด แล้วก็จะไปบ่มก้อน
ผลิตภัณฑ์หลักของเรานะคะ ก็จะเป็นดอกเห็ดสด ที่ที่ที่ขายอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นเห็ดนางฟ้า เห็ดนางรมเทา เห็ดขอน เห็ดโคนน้อย แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ ผลิตภัณฑ์รองลงมาก็จะเป็นก้อนเชื้อเห็ดค่ะ ก้อนเชื้อเห็ดหลักๆ ที่ทำประจำก็คือเห็ดนางฟ้าและนางรมเทา เห็ดชนิดอื่นก็จะทำตามออเดอร์ค่ะ ลูกค้าสั่งแล้วก็ผลิตให้ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์แปรรูปค่ะ อย่างเช่นดอกเห็ดนางฟ้าแปรรูปเป็นเห็ดสวรรค์ น้ำเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจืออบแห้ง เห็ดหลินจือสกัดค่ะ และในอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาตอนหลังก็คือจะเป็นระบบน้ำในโรงเรือนค่ะ เนื่องจากเราเนี่ยมีการจำหน่ายก้อนให้หน่วยงานราชการต่างๆ แล้วก็เป็น ลูกค้าทั่วๆไปด้วยค่ะ ซึ่งบางคนเนี่ยไม่มีความรู้ในการทำระบบน้ำในโรงเรือน เราก็มีระบบน้ำแบบง่ายๆ ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อก้อนไปแล้วสามารถที่จะจัดการกับระบบน้ำในโรงเรือนได้โดยไม่ต้องมาใช้เวลากับมันมากเนี่ยค่ะ
ก็จากการที่เราเริ่มเพาะเห็ดมาได้ สักระยะเราก็จะเริ่มรู้ปัญหาของการทำฟาร์มเห็ดแล้ว ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับฤดูกาลอย่างเงี้ย อย่างหน้าร้อนอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาเรื่องเห็ดออกยาก ความต้องการของตลาดสูงแต่เห็ดออกยาก แล้วก็ปัญหาที่เจออีกก็คือเรื่องโรคแมลง โรคแมลงก็จะมีเป็นบางฤดู อย่างฤดูร้อนอย่างเงี้ย ก็พวกหนอนแมงหวี่พวกอะไรก็จะโจมตีเยอะ อันนี้เราก็ต้องหาวิธีจัดการ ด้วยโลกมันเปลี่ยนแปลงไป การที่จะเพาะเห็ดให้มันออกดีนะมันเกี่ยวกับเรื่องโรงเรือน อุณหภูมิกับความชื้น ก็มี มหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ ก็เราก็เข้าไปติดต่อว่า เรามีปัญหานู่นนี่นั่นก็ร่วมพัฒนากัน แก้ปัญหากันก็ ก็เลยออกมาเป็นโรงเรือนระบบปิด ระบบปิดดียังไงก็คือเรารักษาอุณหภูมิความชื้น เห็ดเราก็จะออกสม่ำเสมอ แล้วก็เรื่องโรคแมลง เขาจะไม่สามารถเข้าไปรบกวนก้อนเชื้อเห็ดเราได้ เพราะว่ามันเป็นระบบปิด มันไม่ได้อ้างอิงจากอากาศข้างนอกครับ ยิ่งดีไปกว่านั้นก็คือ พอเราพัฒนาโรงเรือนนี้ได้แล้วอะ เราก็ เล็งเห็นว่าเราจะทำยังไงให้ลดต้นทุน ของโรงเรือน เพราะเราก็เลย มีไอเดียกับมหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ว่า เออเรามาติดระบบโซลาร์เซลล์เข้าไปอีก ก็เป็นพลังงานสะอาด ก็คือ ตอนนี้เราประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะมากเลย
ช่องทางการจำหน่ายเห็ดนะคะ ในส่วนของก้อนเห็ดอะค่ะ เราเราจะให้ลูกค้า ที่ไม่เคยเพาะเห็ดเนี่ยเราจะแนะนำให้เข้ามารับเองที่ฟาร์ม หรือให้เข้ามาศึกษาเรียนรู้กระบวนการเลี้ยงดูเห็ดก่อนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก้อนเห็ดจากเรา ไม่งั้นเราไม่ขาย แล้วก็ในส่วนของสินค้าแปรรูปลูกค้าสามารถสั่งได้ผ่าน เพจฟาร์มเห็ดนะคะ ฟาร์มเห็ดทานทิพย์ค่ะใน Facebook ค่ะ ส่วนดอกเห็ดสดเนี่ยเราก็จะส่งให้แม่ค้าในพื้นที่ใกล้ๆค่ะ เราเราจะเน้นไม่ส่งไกลเพราะว่ามันมันไม่สะดวกเรื่องค่าขนส่งแล้วก็ความสดของเห็ดด้วยค่ะ ก็จะมีโซนอ่าหล่มสักท่าพล
หล่มสักแล้วก็ก็เพชรบูรณ์นิดหน่อย
ค่ะภาย
ส่วนมากเราจะส่งอยู่ทางโซนหล่มสักเป็นหลัก ครับ
ในส่วนของคนที่สนใจที่จะทำเป็นอาชีพนะคะ ไม่ว่าเสริมหรือว่าหลักเนี่ยอยากจะแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือให้เลือกฟาร์มที่อยู่ใกล้บ้านค่ะ เพราะว่าถ้าคุณมือใหม่คุณควรมีพี่เลี้ยงที่ดีแล้วคุณจะรอด การปรึกษาเนี่ยสามารถปรึกษาฟาร์มเราได้ แต่ว่าก้อนเชื้อเนี่ยแนะนำให้สั่งใกล้ๆดีกว่า แล้วก็จะมีกลุ่มลูกค้าหลายท่านค่ะ ที่สอบถามมาว่าถ้าซื้อก้อนแล้วรับซื้อดอกด้วยไหม อยากจะแนะนำว่าคนที่อยากจะเพาะเห็ดขายเนี่ยค่ะ อยากจะให้ลองขายเองในพื้นที่บ้านเรามันจะได้ทุนคืนเร็วมาก มากกว่าค่ะ ยังไงก็ลองทดลองดูนะคะ ตอนแรกเนี่ยอย่าทดลองเยอะมาก <laughs> ไว้ทำไว้ทำแล้วดูใจเขาก่อนแล้วค่อยเพิ่มจำนวนค่ะ ไม่ไม่สายค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ เห็ดดูแลง่าย แต่ว่าต้องต้องใช้เวลาศึกษานิดนึงค่ะ